สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า เค ไอ เอ บอกว่าได้ยิงเฮลิคอปเตอร์ทหารเมียนมาตกเสียชีวิต หก ราย กองทัพคะฉิ่นอิสระหรือ เค ไอ เอ องค์กรติดอาวุธของชาติพันธุ์ที่กำลังต่อสู้กับระบอบการปกครองของทหาร อ้างว่าได้ยิงเฮลิคอปเตอร์ทหารตก ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ทหารเสียชีวิต หก นายในรัฐคะชิน ทางตอนเหนือของเมียนมาเมื่อเช้าวันพุธ พันเอกนอบู โฆษกกลุ่มปฏิวัติชาติพันธุ์ กล่าวกับหนังสือพิมพ์อิรวดีเมื่อวันพฤหัสบดีว่ากองทหารแนวหน้าของ เค ไอ เอ ได้ยิงเฮลิคอปเตอร์ขนส่งของทหารตก ขณะกำลังบินจากฐานทัพอากาศของรัฐบาลในเมืองมิจินา เมืองเอกของรัฐคะชิน ไปยังฐานทัพแนวหน้าในเมืองแวงมอ วิดีโอสองรายการที่ชาวบ้านในพื้นที่นั้นถ่ายไว้แสดงให้เห็นถึงเฮลิคอปเตอร์ที่กำลังลุกไหม้ตกในพื้นที่ของภูเขาในเมืองแวงมอ เฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดนั้นถูกไฟไหม้และทหารทั้งหกนายเสียชีวิตณที่เกิดเหตุ พบศพเพียงสองศพเท่านั้นที่ไม่ได้ถูกเผา โดยอ้างรายงานจากทีมตรวจสอบของ เค ไอ เอ ในพื้นที่ พันตรีซอเมียวตัน นักบินทหารและกัปตันนักบิน คังซานเต็ง อยู่ในหมู่ผู้เสียชีวิต หก คน โฆษก เค ไอ เอ ปฏิเสธที่จะบอกว่ามีการใช้อาวุธประเภทใดในการยิงเครื่องบินของรัฐบาลทหารตก รัฐบาลทหารยังคงปิดปากเงียบเกี่ยวกับหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ของตนที่ถูกยิงตกในรัฐคะชิน ในขณะที่ช่องโทรเลขของกลุ่มสนับสนุนรัฐบาลเผด็จการทหารอ้างว่าวิดีโอดังกล่าวนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในพื้นที่ชาติพันธุ์อื่น ความคืบหน้าล่าสุด เอ เอ ให้คำมั่นที่จะขับไล่รัฐบาลพม่าออกจากรัฐชินใต้ในสัปดาห์นี้ กองทัพอารักันหรือ เอ เอ ให้คำมั่นที่จะกำจัดกองกำลังเผด็จการทหารเมียนมาออกจากปะเลตวาภายในสัปดาห์นี้หลังจากยึดที่มั่นอีกแห่งหนึ่งในเมืองทางตอนใต้ของรัฐชิน กองกำลัง เอ เอ บุกยึดด่านหน้าขาหม่องว้า เมื่อวันอังคารตามคำแถลงที่ออกมาโดยกลุ่มพลาดอนภาพพันธมิตรของกองทัพชาติพันธุ์ที่ทรงอำนาจสามกองทัพ มีด่านหน้าที่สำคัญและปะเลตวาไม่กี่แห่งที่กองทหารเผด็จการทหารยังไม่ยอมแพ้อย่างไรก็ตามเราจะทำลายล้างพวกเขาภายในสัปดาห์นี้ เอ เอ กล่าว มีรายงานว่า เอ เอ ได้ยึดด่านหน้าของรัฐบาลทหาร ยี่สิบ แห่งในเมืองปะเลตวานับตั้งแต่การสู้รบในฐานที่มั่นของรัฐยะไข่กลับมาสู้รบอีกครั้งในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สิ่งที่เหลืออยู่สำหรับ เอ เอ ที่จะเข้ายึดก็คือปะเลตวา ก็คือด่านหน้าไม่กี่แห่งและฐานทัพสำคัญอีก สองสาม แห่ง หากพวกเขาสามารถยึดเป้าหมายที่เหลือเหล่านี้ได้ เอ เอ ก็จะเข้าควบคุมเมืองนี้ ชาวบ้านของปะเลตวาที่กำลังช่วยเหลือผู้พลัดถิ่นภายในเมืองกล่าว การปะทะยังคงทวีความรุนแรงมากขึ้นในเมืองจอกตอในรัฐยะไข่ที่อยู่ใกล้เคียงในวันอังคารและวันพุธ ในขณะที่กองกำลัง เอ เอ พยายามขับไล่กองกำลังที่เหลือออกจากด่านยุทธศาสตร์ของเชตองใกล้หมู่บ้านตินมา กองทัพ เอ เอ ได้ยึดครองด่านหน้าขนาดใหญ่บางส่วนแล้ว ซึ่งรัฐบาลทหารกำลังป้องกันด้วยการโจมตีทางอากาศและปืนใหญ่ จนถึงขณะนี้กองกำลัง เอ เอ ได้ยึดฐานที่มั่นของรัฐบาลเผด็จการทหารแล้วเจ็ดแห่งในจอกตอ ซึ่ง ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของรัฐยะไข่บริเวณชายแดนติดกับปะเลตวา ความคืบหน้าล่าสุด ปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นปีที่รัฐบาลทหารเมียนมาล่มสลาย ผู้นำกลุ่มต่อต้านชาติพันธุ์ ผู้นำกลุ่มต่อต้านชาติพันธุ์ประกาศในสุนทรพจน์ปีใหม่ว่าการสิ้นสุดของรัฐบาลทหารใกล้เข้ามาแล้ว และการต่อสู้กับการปกครองของทหารจะดำเนินต่อไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้นำขององค์กรอิสระคชินหรือ เค ไอ โอ สภาชินแลนด์ และสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู ตลอดจนรักษาการประธานาธิบดีดูวาราชิลา รัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ ร่วมเปิดปีใหม่ด้วยการรายงานความคืบหน้าและเส้นทางข้างหน้าของการปฏิวัติ พลเอกบรรลาประธาน เค ไอ โอ กล่าวว่ากองกำลังทหารกำลังล่มสลายเมื่อเผชิญกับการโจมตีที่มีการประสานงานกันทั่วประเทศ โดยกองกำลังปฏิวัติและสาธารณชน เขายกย่องความสำเร็จของกองกำลังปฏิวัติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเรื่องพิเศษ และกล่าวว่าปีหน้าจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง เขาเรียกร้องให้ประชาชนยืนหยัดร่วมกันด้วยความสามัคคีเพื่อเอาชนะความยากลำบากและความท้าทายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ซิงจุงประธานสภาชินแลนด์กล่าวว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีสำคัญสำหรับชาวชิน เมื่อพวกเขานั้นเผชิญกับความท้าทาย สี่ ประการ รวมถึงการขจัดเผด็จการทหารด้วย เขากล่าวว่าขณะนี้แนวร่วมแห่งชาติหรือ ซี เอ็น เอฟ กำลังมีส่วนร่วมในการโจมตีกองกำลังของรัฐบาลร่วมกันกับ เค ไอ โอ เค เอ็น ยู และพรรคก้าวหน้าแห่งชาติหรือคาเรนนี่ การโจมตีดังกล่าวนั้นสนับสนุนปฏิบัติการรุก หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ของกลุ่มภราดรภาพพันธมิตรที่เริ่มขึ้นในเดือนตุลาคมโดยกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาหรือ เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ และกองทัพอารักันหรือ เอ เอ และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอาง ที เอ็น แอล เอ ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดของเราในการยุติการปกครองแบบเผด็จการ และเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเราในการบรรลุการตัดสินใจด้วยตนเองที่เราแสวงหามานานหลายปี กองกำลังปฏิวัติทั้งหมดจะต้องคว้าโอกาสนี้และต่อสู้ร่วมกัน ผู้ซิงจุงกล่าว ความคืบหน้า รัฐบาลพม่าสูญเสียเมืองกองกำลังหลายสิบนายใน ห้า วันของการโจมตีต่อต้าน จากการรายงานของสำนักข่าวอิราวดีได้รายงานไว้ว่า รัฐบาลเผด็จการทหารเมียนมาสูญเสียเมืองอีกหนึ่งเมืองและทหารมากกว่าสิบนายในช่วง ห้า วันที่ผ่านมา ในขณะที่กลุ่มกองกำลังป้องกันประชาชนหรือ พี ดี เอฟ และองค์กรติดอาวุธชาติพันธุ์หรือ อี เอ โอ ยกระดับการโจมตีเป้าหมายของรัฐบาลทั่วประเทศ มีรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรัฐฉาน ชิน และยะไข่ รวมถึงภูมิภาคมันดาเลและสกาย อิราวดีได้รวบรวมรายงานการโจมตีที่สำคัญจาก พี ดี เอฟ และ อี เอ โอ ดังต่อไปนี้ การเสียชีวิตของทหารบางรายไม่สามารถตรวจสอบได้โดยอิสระ ที เอ็น แอล เอ ยึดเมืองทางตอนเหนือของรัฐฉานอีกหนึ่งเมือง กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติหรือตะอาง ที เอ็น แอล เอ อ้างว่าได้เข้าควบคุมเมืองหม่องง้อในจังหวัดกวักมีทางตอนเหนือของรัฐฉานอย่างสมบูรณ์เมื่อคืนวันอาทิตย์ หลังจากการโจมตีฐานทัพทหารรวมถึงฐานทัพเชิงยุทธศาสตร์และสถานีตำรวจและที่ทำการของรัฐบาลทหารอื่นๆในเมืองเป็นเวลาสามวัน ในความพยายามปกป้องเมืองที่ล้มเหลว รัฐบาลทหารได้ทำการทิ้งระเบิดอย่างหนักโดยใช้เครื่องบินและกระสุนปืนใหญ่ การโจมตีดังกล่าวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการรุก หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ที่กำลังดำเนินการอยู่ ซึ่งดำเนินการโดยกลุ่มชาติพันธุ์ ด้วยกลุ่มพันธมิตรพลดรภาพของกองทัพชาติพันธุ์สามกองทัพ รวมถึง ที เอ็น แอล เอ เมื่อวันอังคารมีรายงานการปะทะกันอย่างดุเดือดระหว่าง ที เอ็น แอล เอ และกองกำลังทหารในเมืองกุดไก่และนองเกียว ในระหว่างการปะทะรัฐบาลทหารใช้เครื่องบินเพื่อทิ้งระเบิดกองกำลังต่อต้าน กองกำลังของรัฐบาลทหารยังได้สุ่มโจมตีหมู่บ้านต่างๆในเมืองลาเซียว ฐานทัพทหารถูกโจมตีและยึดได้ที่เมืองชิน รัฐยะไข่ กลุ่มชาติพันธุ์พระดอนภาพแห่งกองทัพสามชาติพันธุ์กล่าวว่า กองทัพอารักันหรือ เอ เอ สมาชิกของกลุ่มสามารถยึดฐานทัพคาหม่องว้าของรัฐบาลเผด็จการในเมืองปาเลตวา รัฐชินได้เมื่อวันอังคาร เอ เอ ยังมีส่วนร่วมในการปฏิบัติการอย่างเข้มข้นเพื่อพยายามยึดฐานทัพยุทธศาสตร์ของรัฐบาลทหารทินมาในเมืองกวักต่อ รัฐยะไข่ รัฐบาลทหารใช้เครื่องบินเพื่อปกป้องฐานทัพ เอ เอ ได้ขยายการปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ไปสู่รัฐยะไข่โดยโจมตีฐานทัพทั่วรัฐตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา